ห้างนกอยู่กับพื้นดินเลยได้เนี่ยครับโกเดียวกันเล่น เนาะ โกเดียวกันที่ผมเอา เฮ็ดนี่เลย มาฟังนึกออก ดอกเฮ็ดนี่ โอ้สะอ่อนดอกเฮ็ดครับพี่น้องโอ้คักคักคัก ผมก็เคยโพได้ อี จะไปซ่อมเหรอ ครับสวัสดีครับ พบกันคือเก้าครับมันนี้ วิถีบ้านนาคือเก้าครับมันนี้ ว่าสิมาหาหน่อไม้ไร้ อยู่ข้างหลังผมนี่ กดหน่อไม้ไร้เป็นสูตรนั่นนี่แหละนี่ ข้างบนก็เป็นอ่างเก็บน้ำครับผม อ่างเก็บน้ำทางเทิงบนนี่ ขากลับหรือท่าให้เบิ่งอยู่อ่างเก็บน้ำ ไป หาหน่อไม้ลองเบิ่งครับพี่น้องมันนี่ พ่อได้แกงอยู่บ่ ครับติดตามครับ เบิ่งโกนี่มี โกแรก อืมหน่อบ่ใหญ่ไปเลยเนาะพี่น้อง อืมเห็นแล้วครับ บ่ใหญ่ไปเลยกัน อืมเนี่ย เข้ามาโกเล็กก็เห็นอยู่ครับเนี่ย บ่ใหญ่ไปเลยเนาะนี่ หน่อยาวอยู่ โอ้กินบ่ได้กี่อย่างนี้บ่ โอ้ย มีคนบงกือ ดีนมัดครับพี่น้อง โอ้ยพออีกแล้วพี่น้อง น้องบักใหญ่นอนนี่ก็ได้ เอามือเลย เข้ามาเนี่ย นี่นะครับนี่ คักอยู่นอนนี่ ครับขอทับก่อน มาเกียง จะเกียงจะต้มแล้ว เอามือนะ เอา ตาม พวกได้เกียงอยู่บ่ ถ้าพวกก็คือเห็นว่านอนนั่งเดียว เดี๋ยวผมถ่ายกันไปทางใต้ หน่อไม้ทางบ้านผมก็ยังบ่ค่อยออกไปเลย นอนนั่น เห็นนอนนั่น เอาสับเอาก่อน ก่อนนี้ก็ อืม ปู๊ยครับพี่น้องบัดนี้ เจอแล้วครับนี่ เจอช็อตเด็ดแล้วป่ะนี่ นี่ครับนี่ เบิ้งดูครับนี่เบิ้งซอยผมมันแม่นบุเห็ดปลูกนี่ อืม เบิ้งเบิ้งเมื่อกี้หลายอะไรโอ้ โชคดีเลยครับนี่มาทุกวันบาน นี่ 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 ออกไปทางไหนทางนั้นล่ะ เดี๋ยวผมขี้หาเบิ้ง โอ้โชคหมานแล้วมันนี่พี่น้องเอ้ยผม ดอกงามเลย ไม่คิดออกหลายสำใดเท่านั้นหรอก นี่ดูป้าหน่อไม้เลยนี่ พยายามบ่ได้อ่อนไส้มานำได้พี่น้องมันนี่ เขามาหาหน่อไม้เนาะเขามีถุงอยู่ดอกวะ จะเก็บเลยพี่น้องเขาเนี่ย พอได้เห็นถุงได้ถุงพอดีเอาไปตองมาใส่ บัวลายเราเฮ็ด น่าจะพอดีพ่อแกงก็ใส่หน่อไม้พอดี ถ้าเบิ่งไม่คิดได้หลายอะไร ครับผมขอเก็บก่อนนะพี่น้องนะ น่าจะมีอยู่นะนะ ท่านก็เห็นอยู่ดอกหนึ่ง ผมไปตวงมันหนา ยุ่งหลายยุ่งหลาย อยากกันยุ่งก็ ยุ่งกันหลายจัง อยากกันยุ่ง สู้ยุ่งไม่ได้ละ คนกี่ทุกคน มีดก็ไม่ได้มาให้ ใส่มีดใหญ่ จะไม่น้องเนี่ย โอ้ยแบบนี้ก็ หักตัว หาหน่อไม้ก็ได้เห็ดผม ครับนี่ ดอกบานอยู่แต่ให้บานยังหนุ่มอยู่ ยุงก็หลายเก่ง สองดอก ตีนมันไปน้องเลย โดนยังไง มาแล้วมันมาแล้ว นี่พี่น้อง เห็นดอกมันเนี่ย ผมเหยียบเมื่อกี้นี่ผมเข้ามาเหยียบวงนี้เลยนี่ผมเข้าวงนี้รถเหยียบนี่ดอกผุดแทงมามันอยู่ใต้พื้นเหมือนนี้นี่ ผมเลยเหยียบมัน ดูแบบนี้ นี่ครับนี่ มันออกมาเนี่ยขึ้นมาแต่พื้นผมคิดได้ขี้หาเมื่อเจอกันละ โอ้ยเจอสอดเด็ดแล้วมันนี่ โอ้ย นึกว่าสิบได้อย่างแล้วมันนี่เจอเห็ดปกเนาะ ติดตามครับผมเก็บก่อน เห็นดูพี่น้อง ใส่มีดใหญ่เลย ดอกตีนยาวเลย โอ้ ดึงขึ้นมาแต่ดอกโอ้ยจีกสามดอก อือพี่น้องไง อ๋อครับผมเอากันเด้อ พี่น้องนี่ บอยผมเหยียบหรือมันผมผมพัดขึ้นมาเหรอไม่เห็นแต่ยอดปลายเหลี่ยมมานะ เหยียบลายดอกตื่มเลย เอาผมจะได้ขี้หาละ ดูนี่โอ้ แต่จะอ่อนแท้ดอกง่ายบางไง แต่แกงแท้แกงสนุไม่ไรพอดีครับตัวแรกเนี่ยโอ้คักหมานแล้วมันนี่ นี่พี่น้องนี่ มันยังออกทั้งดอกบานดอกตูมมันนี่เห็นบอกครับนี่โอ้ยสองดอกเลยมันตื่นเป็นนู่นนี่ อีสองดอกนี่งามเลยโอ้ งามขนาดนี่สองดอกนี่ก็ได้ อืม โอ้ไม่เลยนี่ ดอกน้อยนี่ก็ตูมเนี่ย โอ้ขนาด ป่าตัว อืม ได้นมไผ่พร้อมได้เห็ดพร้อมได้พี่น้องเด้อมันนี่ ได้ช็อตแล้วมันนี่ได้ ตีนมันลึก กองจุดสั่นเนาะ พี่น้อง เบิ่งดอกมันนี่ ดินกันเอามือนำดูได้ให้ผู้จัดการอยู่ขึ้น ล้างเอา ผมก็เคยเอาป่านี้เห็ด ปลูกนี่ ทั้งหยิบทั้งอย่างมีมัดนะน้อง ดอกมันเลย ดอกใหญ่เลยโอ้ย คักนะไป น้อง เอามองนี้นะผมจะไปหาทางอื่นได้ แค่บริเวณนี้เลยนี่ ได้จะดอกแกงใส่ดอกไม้พอดีเลยนี่สดๆเลยนี่ โอ้คักคักคักดอกตูมดอกบานบานแต่ยังบานอ่อนๆอยู่นะ เอาครับพี่น้ำติดตามเดี๋ยวผมจะหาเบิ้งไปทางนั้น ลองเบิ้ง ขึ้นบ่อน โอ้เจออีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วอีกแล้ว นี่ สามสี่ดอกนี่ก็ได้ โอ้ มันมาแบบมันคิวออกเป็นแท่งขึ้นไปนี่นี่เห็ดนี่ผมคิดได้หาเบื้องต่อขึ้นไปกันหมดพี่น้อง โอ้คักเลยนี่ เห็ดปวกเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก โอ้ย คักแท้ สีไงเลยตัว บุยมี มีผมมีกับสีไงตัว โอ้งามเลยนี่ ครับพี่น้องนี่โอ้ ดูนี่ งามแท้ มาทางนี้มั้งน้อง โอ้ยโอ้ยเห็ดปลูก ทางนั้นบุออกบอกไกลๆทาง ร้อนมากพี่บอ โอ้ ใบไม้มันจะหลาย หายากเนาะออกอยู่บ่ โอ้ดีครับพี่น้องโอ้เห็นอีกแล้วครับ โอ้ดอกคักอยู่อันนี้ก็ได้สามสี่ดอกโอ้ย เดี๋ยวออกมาทางนี้พี่น้องมาทางนี้ โอ้คักเลย โอ้ คักเลยพี่น้องเลย เดี๋ยว อืม เสียมก้นเลยแหละครับพี่น้องมันนี่ โอ้ ก็ดึงเอาแล้วเนี่ยเอ้า ตัวน้อยก็ได้เอาเลย พอดังไปได้ยังคนมาได้ยินครับ เขาไถหน้าอยู่ เขาที่มาเอาน้ำผม เขาที่มาเก็บสวยนะพี่น้อง ครับนี่ งามเลยดอกเห็ดปลูกแล้วนี่ โอ้ ยพี่น้อง อืมตรงนี้งามพี่น้องนี่ ดูนี่โอ้ยดอกมันขาดเสียดอกนึง โอ้ยเสียดายดิแต่เงาตัวนี้ครับพี่น้องนี่เบิ่งดูนี่ โอ้นี่ งามงามงามพี่น้องงามงามงาม โอ้คักอะไรพวกนี้ นี่ผม สีมาก่อน โอ้ เอานี่ อืมมีแต่เธอเล็กเลย มีแต่ผู้จัดการเพิ่นไปเก็บ นี่ผมมาหาหน่อไม้ไหล ประมาณสีพี่น้องกันนี่ โอ้ย อืม กูนุ่งก็หลายจัง อ๋อ กลับมาน้องหน่อย ครับพี่น้อง หน่อไม้ไหลครับพี่น้องนี่ ผมเอาเฮ็ดอยู่ฝั่งทางนั้นนะ ผมเฮ็ดอยู่ฝั่งนั้นหน่อไม้ไหลก็ออกในฝั่งทางนี้ นี่ โอ้ยนอนนี่ นี่ นี่น้องเลย นอนคักเลย นอนง่ายหน่อยนี่ มันนี่ก็เห็นอีกนอนนึงนะครับนี่ เฮ็ดกับหน่อไม้อ่อนกันเลยครับพี่น้องเป้าคักแน่นอนนี่ก็ได้ ได้แกงแล้วครับแกงแล้วแกงใส่เห็ดย่างคักแล้วมันนี่ คักคักคักมันนี่คักคัก พอจะพรออมกกก่อหน่อไม้ผลละมันนี่ แต่มันหมานคัก ครับผมเอาหน่อไม้ก็เด้อครับเด้อ คักในนนี่ขาวได้เนี่ย โอ้คักคักพี่น้อง เอาติดตามครับผมติดตามผมต่อไป พี่บุพอเห็ดปลูกอีกบ่ โอ้ยฮ้อน เอาครับพี่น้อง เป่าสามหน่อ หนึ่ง สอง พี่อีกหน่อหนึ่ง เอารอบนี้แล้วก็คิดพ่อแกงแล้วพ่อขี้อ้ายกลับขึ้นไปหารถท่านนี่ พ่อสักวันใหม่ เอาพ่อแกงพ่อ อ๋อฮ้อนกับฮ้อนยุ่งกับยุ่งครับพี่น้องครับโอ้หัวคัก ครับพี่น้อง โอ้เข้ามาบองนี่กะ เพื่อนกันมันพี่น้องนี่ มันห้างนกไข่นกอย่างนี้ ห้างมันเอ็ดแบบนี้ นี่ ลู่เข้าไปเลยนี่ สามไข่ เห็นอยู่สามไข่ มึงพี่น้องมาเอ็ดนะคักแท้ มึงนะ อืม อืม จะเมียนนกอย่าง มึงสิไข่นกเลยนี่ห้างนก เป็นไข่นกเลย แต่ลักษณะของมันอยู่ไปนี่นะพี่น้องนี่ อยู่ในพื้นดินเลย พี่น้องหูจักอยู่บ่ ครับพี่น้องบาทนี่ มาฮอตรถแล้วสรุปผลงานให้เบิ่งครับนี่ เอาพ่อแกงครับหน่อไม้ก็ได้ ใครขี้เห่าขี้หาต่อก็ได้อยู่หรอก อันนี้มันพ่อแกงแล้วหามือแกงซื้อ มือแกงดำครับดำได้นะ อันนี้ก็เห็ดปลูกที่เราเก็บนั้น พอดีแกงใส่กันกับหน่อไม้ครับ นี่ตัวแรงผม แกงให้เบิ่ง สู่พี่น้องกิน แล้วผมก็ที่ กลับคืนขึ้นไปทางอ่างเก็บน้ำพุ่นนั่นนี่เดี๋ยวจะถ่ายรูปวิวอ่างเก็บน้ำให้เบิ่งแล้วผมไปออกมือทางพุ่นเลย ครับ ติดตามครับ เลี้ยงควายอยู่ทางพุ่น ฟังแต่พุ่น บรรยากาศอ่างเก็บน้ำบ้านผมครับ น้ำขึ้นน้ำอ่างเก็บน้ำยังบ่ขึ้นไปนี่ โอ้บรรยากาศดีขนาดเนาะ ผมหาหน่อไม้กะ อยู่ทางใต้อ่างเก็บน้ำเลยครับ ข้างใต้ลงไปทางไฮนาขึ้นทางพุ่น สู้ทางใต้พุ่นมันจะเป็นดงบ่ได้ขึ้นมาทาง ภูเขาตัวนี้ หาเขตทางใต้พุ่นพอขึ้นไปทางนี้เป็นเขตอุทยาน ขึ้นไปบ่ได้การหอยก็อยู่ทางใต้พุ่นละมือนะมือผมประการหอยนะคลิปทางใต้มองสั้นๆนะนะ อยู่ข้างใต้มีแต่โกนไม้ไล่ทั้งหมดเลยครับนี่ไม่เป็นห้องห้วย พอได้แกงอยู่ก็คิดได้มือละฮะนี่ น้องไง ครับผมแค่ได้ปิดคลิปเป็นสำนี้แหละครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกับ สองวิถีบ้านนาอีก บ่คลิปมาหากินหาอยู่หากินแบบไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เอ็ดคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งสำหรับคนที่ชอบ แบบ การหาอยู่หากินแบบวิธีบ้านนาแบบนี้ ครับ ขอบคุณครับ